ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับผมเนาะเพราะว่าพี่พี่ เอฟ ซี เพื่อนใหม่หรือเพื่อนเก่านะครับที่เข้ามารับชมนะครับผมสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปแนวทางหวยรัฐบาลไทยนะครับผมงวดประจำวันที่หนึ่งนะครับเดือนสิบ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับเป็นสูตรคัดตัวเด่นนะครับโค้งสุดท้ายนะครับผม แนวทางหวยรัฐบาลไทยเนี่ยบ่ลองจะลงแค่ สูตรเดียวนะครับเนาะนะครับถ้าอาจจะมีเพิ่มเติมก็อาจจะมีเลขทูบนะครับผม ครับผมสำหรับ แนวทางของรัฐบาลไทยวันที่หนึ่งเดือนสิบ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับเนาะก่อนจะไปรับชมนะครับบ่าวหลองมีคำเตือนเช่นเคยนะครับทางช่องนะครับเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอแนวทางตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งเด็กต่ำกว่าสิบแปดปีควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผม ครับก็เดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะครับเนาะตัวเด่นในงวดนี้นะครับ ถ้าชื่นชอบแนวทางก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม ตัวเด่นในงวดนี้นะครับ เด่นหก เด่นสี่นะครับเด่นหกเด่นสี่ ฟันหกนะครับ เด่นสี่ เด่นสี่เด่นหกฟันหกนะครับผมในงวดนี้เนาะ ส่วนตัวเด่นนะครับเด่นที่คัดมานะครับ ก็จะมี สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่ห้านะครับผม สี่คู่เนาะ ส่วนหกก็จะมี หกหนึ่ง หกสอง หกสี่ แล้วก็หกแปดนะครับผม ส่วนตัวเด่นรองนะครับผมเด่นรองนะตัวกันนะครับเนาะ เด่นรองก็จะมีสี่คู่นะครับผม ห้าแปด ห้าเก้า แปดเก้า แล้วก็ หกห้านะครับพี่ๆลองพิจารณาเบิ่งนะครับผมเนาะถ้าพี่ๆชื่นชอบนะครับผมสำหรับแนวทางนะครับสองตัว ส่วนสามตัวนะครับผมสามตัวเด่นเนาะ สามตัวเด่นก็จะมี เก้าห้าแปด หกสี่สาม แปดหกสองนะครับผมเนาะ สามชุดนะครับสามตัวเด่นนะครับผม ส่วนตัวเด่นนะครับที่ชื่นชอบส่วนตัวนะครับย้ำนะครับชอบส่วนตัวนะครับก็จะมี สี่สามนะครับ สี่สามแล้วก็ สี่ห้า ส่วนหก ส่วนหกก็จะมีหกสี่ หกสองนะครับ ส่วนตัวรองที่ชื่นชอบก็จะมีห้าแปด ห้าแปดแล้วก็ หกห้านะครับผม ส่วนชุดสามตัวที่ชื่นชอบ ก็จะมีเก้าห้าแปดแล้วก็หกสี่สามนะครับผมเนาะสำหรับ พี พี เอฟ ซี นะครับผม ก็ลอง หยิบยื่นนะครับไปเป็นแนวทางนะครับผมเนาะ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก่อนออกไปนะครับถ้าพี่ๆชื่นชอบนะครับฝากกดไลค์เนาะกดแชร์นะครับผมกดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้บ่อหลองในเด้อครับผมเนาะสำหรับทิ้งท้ายบ่อหลองขออวยพรให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับขอให้มีโชคลาภ ในแนวทางหวยรัฐบาลไทยนะครับงวดประจำวันที่หนึ่งเดือนสิบ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับผม สำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ